อืม นี่ครับ วันนี้นะครับ เจอลูกพี่นะครับ ลูกพี่ก็มาปั่นจักรยานนะครับ ลูกพี่เหลานะครับ นี่ ช่วงนี้แกก็เริ่มปั่นจักรยานบ่อยๆแล้วนะครับ ช่วงนี้ ปั่นก็ดีแล้วนะครับ สุขภาพจะได้ดีนะครับ นี่ เอาลูกพี่ไปยัง เดี๋ยวยังลูกพี่ เฮ้ยลูกพี่กู ลูกพี่กู โอเค ลูกพี่กูไปแล้วใช่ไหมโอเค จอดก่อนจอดก่อนโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ลูกพี่ปั่นยาวเลย เออ ตามเลยเนาะ เออ ตามลูกพี่ไปเลย เอาตามลูกพี่ไป เปลี่ยนใจแล้ว เปลี่ยนใจแล้วตามลูกพี่ไปเลย เออ ลูกพี่ ลูกพี่อ่าเหลานะครับ แกก็เปิดอู่อยู่ที่บ้านเข่งน้อยนะครับนี่แกเป็นคนเก่งมาก ยาวไป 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 โอ้ย อะไรเนี่ย มีโยกโยกด้วย เอ้ยลูกพี่ดูท่าลูกพี่จะไปไหนละดูท่าลูกพี่เราจะไปแมวสิบไหมหรือว่าลูกพี่จะไปไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ไป ตามหลังตามหลัง ตามหลังตามหลัง โอ้ย นี่ครับ ที่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะปลูกอะไรนะตรงนี้ จอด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 ถึงแล้วแมวสิบ